สบายสบายสไตล์บัณฑิต วันนี้พาท่านมาเที่ยวที่เขาจิกคอฟฟี่ ตั้งอยู่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เป็นกาแฟอร่อยนะครับ มี signature ที่แนะนำ ให้ทานก็คือ กาแฟรสทุเรียนนะผมทานแล้วอร่อยมากนะชอบหอมหวานชื่นใจดีมากเลยครับ บริหารงานโดยท่านอดีตผู้อำนวยการดร.ประนอมบำรุงนะครับ ผู้มี อัธยาศัยดีจิตใจงามมีน้ำใจดีเลยนะฮะ ผู้คนผ่านไปมาท่านแวะต้อนรับขับสู้ดีมากเลยครับ เขาจิกคอฟฟี่เปิดบริการตั้งแต่ เช้าเลยนะครับ ทุกๆวัน 8:30 น.ถึง 17:30 น.ก็คือตั้งแต่เช้าเลยครับ 8:30 นถึง 5 โมงเย็นเลยนะฮะ 5 โมงครึ่งนะฮะ อาหารเครื่องดื่มขนมกาแฟทุเรียนกาแฟต้มยำกาแฟต้มข่าลาเต้ท่านเคยได้ยินไหมครับ กาแฟรสทุเรียนกาแฟรสต้มยำกาแฟต้มข่าลาเต้เนี่ย ที่นี่แห่งเดียวเท่านั้นนะครับอยากให้ท่านมาลิ้มลองดูครับ เป็น signature ของที่นี่เลยนะครับ เดินชมรอบๆภายในเขาจิกคอฟฟี่ก็ยังมีสกายวอล์กนะครับมีน้ำตกนะเป็นชั้นๆสวยงามมากนะครับ มีสวนสัตว์รูปปั้นนะและยังมีมินิกอล์ฟ สนามพัตต์กอล์ฟนะฮะ ที่ให้นักกอล์ฟได้มาประลองฝีมือกันนะครับ มีชิงช้ามีต้นไม้นะฮะร่มรื่น และที่สำคัญมีสวนมะขามด้วย <laughs> สวนมะขามนี้ก็อร่อยนะหวานนะครับผมไปชิมมาแล้วนะครับ
น้ำใสไหลเย็นมีน้ำตกครับ ชั้นก็หลายชั้นทีเดียว
มีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่นะสามารถ มาจัดกิจกรรมนะฮะ
2 3
จัดงานสัมมนาประชุมองค์กรหน่วยงานของท่านได้เลยนะครับ ทานกาแฟอร่อยๆนะสัมมนาอบรมที่นี่ได้นะครับ ที่นี่ก็ น่ามาเที่ยวมาท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวผ่านไปมาก็ ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาได้นะครับทางที่จะตรงไปนะครับไปเส้นออกระยอง ทางด้านอำเภอแกลงนะครับ ก็เส้นนี้ ผ่านไปมาสะดวกสบายนะครับเป็นติดถนนใหญ่นะครับวิวทิวทัศน์สวยงามไม่มาไม่ได้แล้วนะครับที่เขาจิกคอฟฟี่ครับ ตั้งอยู่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ
เขาจิกคอฟฟี่ใสไหลเย็นมีน้ำตกครับ ถ้านับเป็นชั้นก็หลายชั้นทีเดียวนะครับ1ชั้น 2 3 4 5 6 7นานาชนิดนะฮะรูปปั้นเขาจิกคอฟฟี่ครับ เดี๋ยวตามมาดูข้างในครับข้างในร้าน จุดสั่งกาแฟนะครับ นี่ด้านในร้าน สวยงามครับบรรยากาศดีมาก เขาจิกคอฟฟี่นะครับ ท่านใดที่ผ่านไปมาก็แวะมาทานกันได้ที่นี่ครับ จังหวัดระยอง และมีขนมปังให้ด้วยนะครับ เมนูก็สั่งได้
เขาว่างอยู่เขาว่างจิก
กาแฟทุเรียนเป็น signature นะ กาแฟทุเรียนหมอนทอง น่าทาน โอเค
อำเภอแกลง
อ๋อ สุดยอดเป็นเมนูแนะนำ signature นะ เลือกรายการเลยเดี๋ยวสั่ง ดรประนอมแนะนำให้เป็น signature ของที่นี่
น้ำมะพร้าวเย็น4นะคะ
จากกาแฟแล้วยังมีน้ำมะพร้าว หวานหวานชื่นใจให้ทานนะครับ <laughs> สั่งได้นะครับ กาแฟทุเรียน แล้วก็จะมีกาแฟ coffee รสทุเรียน แล้วก็จะมีมะพร้าวด้วยหลากหลายเมนูมากเลยครับกาแฟที่นี่มีทุกรสครับ <laughs> มาทานกันนะครับ ทานกันครับ กาแฟทุเรียน
อร่อยมากค่ะ
เขาจิกคอฟฟี่อร่อย
หอมชื่นใจ
หอมชื่นใจไหม
นี่ขนาดน้ำมะพร้าวยังหอมชื่นใจขนาดนี้นะ
<laughs>
ถ้าเป็นกาแฟนะ สุดยอดเลยค่ะ ทานแล้วฟินสุดๆนะคะ
เดี๋ยวสั่งกาแฟมาครับ ทุเรียน coffee ทุเรียนมีแห่งนี้แห่งเดียวนะท่านผอ <laughs> บรรยากาศดี
ค่ะ ค่ะ มีทุเรียนมี
ครับ
มีไม่คือแค่
เดี๋ยววันไหนมาตีกอล์ฟสนามบางจันต้องแวะมาทานนี่
ค่ะ
ข่าไก่
แล้วถ้าอยากจะมา
อ๋อ ครับเดี๋ยวจะมีโครงการมินิกอล์ฟที่นี่ด้วยนะครับเดี๋ยวท่านผอแนะนำหน่อยว่ามินิกอล์ฟ
อันนี้เป็นของเล่น
อ๋อของเล่นใช่ไหม
เป็นของเล่นให้สำหรับผู้มาทานกาแฟเหงาๆถ่ายรูปเล่น
อืม อ๋อ มาทานกาแฟแล้วก็มามินิกอล์ฟที่นี่ได้
นั่งคอย ได้
<laughs> เออ
เล่นกันเองตาม
เล่นกันเองนะ อืม
อัธยาศัยอย่างเงี้ยค่ะแต่ทำสนามไว้ให้
อืม ครับ
เล็กๆไม่ต้องไปร้อนไกล
อ๋อ ครับ
อ่า
อืม
แต่ไม่ได้จัดแคดดี้ไว้ให้หาแคดดี้มาเอง
แล้ว <laughs> <laughs> นอกจากมีกาแฟแล้วมีอะไรมาเดี๋ยวแนะนำนิดหนึ่งนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่สกายวอล์กที่ เขาจิกคอฟฟี่นะครับเนี่ยฮะสกายวอล์ก <laughs> ไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศครับ มาที่ ร้าน เขาจิกคอฟฟี่นะฮะที่แกลงนะ
ค่ะ
ที่นี่แห่งนี้
กระแสบนแกลง
กระแสอะไรนะครับท่านผอ
กระแสบนแกลงอำเภอแกลง
กระแส บนแกลงอำเภอแกลงนะครับที่ดีครับ ก็มีสกายวอล์กนะครับ ดูพื้นนะครับ สวยงาม มองข้างล่างลึกมากนะครับ เนี่ยข้างล่างเป็นกระจก พื้น <laughs> แวะมากันนะครับ <laughs>
อาจารย์คะต้นนี้ต้นอะไรคะเป็นดอกต้นอะไร
อันผอ. ดร.ประนอมพาชม
อ๋อ อันนี้เป็นผู้ชง
เขาจิกคอฟฟี่ครับ ครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามมินิกอล์ฟนะครับของดร.ประนอมนะครับ ที่เขาจิกคอฟฟี่ครับ <laughs> บรรยากาศเป็นไงครับ กำลังพัฒนาต่อเติมไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยสวยงามมากครับ เดี๋ยวเชิญ นักกอล์ฟมาทานกาแฟแล้วก็มาซ้อมฝีมือกันได้ที่นี่ครับ ท่านผอ.แนะนำหน่อย <laughs>
เออสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะที่นี่เขาจิกคอฟฟี่ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับเชิญมาครับเชิญทุกท่านแวะมานะครับ ที่เขาจิกคอฟฟี่มีทุกอย่างหลากหลาย ทั้งสวนสัตว์ทั้งสกายวอล์กนะสวนสมุนไพรก็มีนะ <laughs> และยังมีมินิกอล์ฟด้วยสุดยอดจริงๆ ไม่มาไม่ได้แล้วครับ ต้องมาให้ได้นะครับ เขาจิกคอฟฟี่ครับ <laughs>